สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับเรขาคณิตนะครับ หรือ Geometric Sequence นะครับ สำหรับลำดับเรขาคณิตนะครับ เราเรียนรู้มาแล้วตอนม ห้า นะครับ ในม หก นี้ก็จะเป็นการทบทวนนะครับ มาดูบทนิยามของลำดับเรขาคณิตนะครับ ลำดับเรขาคณิตคือลำดับซึ่งมีอัตราส่วนของพจน์ที่ n บวกหนึ่ง ต่อด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นอัตราส่วนนี้ว่า อัตราส่วนร่วมหรือ common ratio นะครับ จากบทนิยามนะครับลำดับ เอ เอ็น จะเป็นลำดับเรขาคณิตก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว r นะครับที่ r เท่ากับ เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วนด้วย เอ เอ็น สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n นะครับ นั่นก็คือให้นำพจน์ทางขวามือหารด้วยพจน์ทางซ้ายมือนะครับ เป็นคู่คู่แบบนี้ถ้ามันเท่ากันก็จะเรียกว่ามีอัตราส่วนร่วมนะครับ เมื่อมีอัตราส่วนร่วมก็จะกลายเป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างการพิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้เนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะครับ พิจารณาอัตราส่วนร่วมของลำดับดังนี้นะครับ ให้เรานำ เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วนด้วย เอ เอ็น นะครับ คู่แรกก็จะเป็น เอ สอง นะครับ ส่วนด้วย เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เอ สอง ก็มีค่าเท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ ก็ได้เท่ากับ สอง นั่นเองครับ และนำ เอ สาม นะครับ ส่วนด้วย เอ สอง นะครับ เป็นคู่ๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอ สาม ก็มีค่าเท่ากับ แปด นะครับ เอ สอง ก็มีค่าเท่ากับ สี่ หารกันก็เท่ากับ สอง นะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่ายังเท่ากันอยู่นะครับ เราก็เช็คต่อไปอีกนะครับ ก็เป็น เอ สี่ ก็ต้องหารด้วย เอ สาม นั่นเองครับ เอ สี่ ก็มีค่าเท่ากับ สิบหก นะครับ ส่วน เอ สาม ก็มีค่าเท่ากับ แปด นะครับ หารกันออกมาก็มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ จากตัวนี้ จะเห็นว่าลำดับนี้บอกพจน์ที่ n มาด้วยว่าเป็น สอง ยกกำลัง n นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ลองดูว่า an บวกหนึ่งส่วนด้วย an เนี่ย ครับจะเป็นยังไงนะครับ an บวกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังเปลี่ยน n เป็น n บวกหนึ่งนั่นเองครับ n บวกหนึ่งนะครับส่วนด้วย an ก็คือนี่แหละครับพจน์ทั่วไปนะครับก็เป็นสองยกกำลัง n ซึ่งสองกำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองกำลัง n นะครับก็ได้เท่ากับสองนั่นเองหรือ มันก็คืออยู่ในรูปแบบนี้นะครับสองกำลัง n อันนี้เป็นเลขยกกำลังนะครับเลขชี้กำลังบวกกันนะครับเกิดจากเลขยกกำลังที่มีฐานเท่ากันนะครับ ก็คือสองกำลัง n คูณกับสองนั่นเองนะครับ ก็ส่วนด้วยสองกำลัง n นะครับตรงนี้ก็ตัดทอนกันนะครับ ก็เหลือค่าเท่ากับสองนั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับลำดับนี้มีอัตราส่วนร่วมเท่ากับสองนั่นเองนะครับ ในเมื่อมีอัตราส่วนร่วมนะครับก็จะทำให้เราสรุปได้ว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับ ถ้าเราสังเกตจากแผนภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า อัตราส่วนร่วมก็คือตัวเลขที่นำมาคูณเข้าไปในพจน์แรกกลายเป็นพจน์ที่สองนะครับคูณกับพจน์ที่สองกลายเป็นพจน์ที่สามคูณกับพจน์ที่สามกลายเป็นพจน์ที่สี่นั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวเลขเดียวกันแบบนี้ก็คือมีอัตราส่วนร่วมก็คือเป็น ลำดับเรขาคณิตนั่นเองครับ ตัวอย่างในข้อที่สองนะครับ เป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะครับลำดับที่กำหนดให้มานะครับพจน์แรกเป็นหนึ่งพจน์ที่สองเป็นลบห้าพจน์ที่สามเป็นยี่สิบห้า พจน์ที่สี่เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและ พจน์ที่ห้าเป็นหกร้อยยี่สิบห้าไปเรื่อยๆนะครับ พิจารณาอัตราส่วนร่วมของลำดับดังนี้นะครับ คู่แรกก็นำพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ลบห้า ส่วนด้วยหนึ่งก็มีค่าเท่ากับลบห้านั่นเองครับ คู่ต่อไปก็เป็นพจน์ที่สาม หารด้วยพจน์ที่สองนะครับพจน์ที่สามก็คือยี่สิบห้าพจน์ที่สองก็คือลบห้านะครับ หารออกมาก็มีค่าเท่ากับลบห้าเช่นเดียวกันนะครับ และคู่ต่อไปพจน์ที่สี่นะครับหารด้วยพจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ก็คือลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หารด้วย พจน์ที่สามก็คือ ยี่สิบห้านะครับ ก็มีค่าเท่ากับ ลบห้าเช่นเดียวกันนะครับคู่ต่อไปนะครับก็คือพจน์ที่ ห้า หารด้วยพจน์ที่สี่นะครับ พจน์ที่ห้าก็คือ หกร้อยยี่สิบห้านะครับ พจน์ที่สี่ก็คือ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งหารออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากับ ลบห้าเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่านะครับลำดับนี้มีอัตราส่วนร่วมเท่ากับลบห้านั่นเองนะครับ เมื่อมีอัตราส่วนร่วมนะครับเราก็สามารถสรุปได้ว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองครับ เมื่อเราพิจารณาแผนภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าอัตราส่วนร่วมที่เราหามาเมื่อกี้นะครับ ครับเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ คูณเข้ากับพจน์ที่หนึ่งเป็นพจน์ที่สองนั่นเองนะครับคูณเข้ากับพจน์ที่สองเป็นพจน์ที่สามนั่นเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นตัวเลขเดียวกันแบบนี้เราก็สรุปได้เลยว่ามันคือลำดับเรขาคณิตครับ ตัวอย่างในข้อที่สามนะครับเป็น ลำดับที่เป็นเศษส่วนดูบ้างนะครับพจน์แรกเป็นเศษหนึ่งส่วนสองพจน์ที่สองเป็นหนึ่งนะครับพจน์ที่สามเป็นสามเศษสามส่วนสองพจน์ที่สี่เป็นสองพจน์ที่ห้าเป็นห้าส่วนสองนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ การจะพิจารณาว่าเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่ก็ให้เราพิจารณาว่ามันมีอัตราส่วนร่วมหรือไม่นั่นเองครับ พิจารณาอัตราส่วนร่วมของลำดับดังนี้ครับ คู่แรกก็นำพจน์ที่สองนะครับหารด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ พจน์ที่สองก็คือหนึ่งนะครับ หารด้วยพจน์ที่หนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ มันเป็นการหารเศษส่วนนั่นเองนะครับก็คือตัวตั้งยังคงเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนจากการหารเป็นคูณนะครับแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับ นี่ ก็มีค่าเท่ากับ สองนั่นเองครับ คู่ต่อไปครับก็นำพจน์ที่สาม หารด้วยพจน์ที่สองนะครับ พจน์ที่สามก็คือเศษสามส่วนสองนะครับ หารด้วยหนึ่งนะครับก็คือพจน์ที่สองนะครับ ตัวนี้ตัวตั้งก็เหมือนเดิมนะครับหารด้วยหนึ่งก็มีค่าเท่าเดิมนะครับก็คือได้เท่ากับ สามส่วนสองนะครับ จากตัวนี้เราก็จะสังเกตเห็นแล้วว่านะครับคู่แรกนะครับที่เราหารมามันมีค่าเท่ากับสองคู่ที่สองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับสามส่วนสองซึ่งไม่เท่ากันแล้วนะครับ เมื่อมันไม่เท่ากันนะครับเราก็เขียนไปเลยว่าจะเห็นว่าลำดับนี้ไม่มีอัตราส่วนร่วมนั่นเองนะครับเมื่อไม่มีอัตราส่วนร่วมเราก็เลยสรุปว่าลำดับนี้ ไม่เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างในข้อที่สี่นะครับ เป็นตัวแปรดูบ้างนะครับ พจน์แรกเป็น a b ยกกำลังสามพจน์ที่สองเป็น a กำลังสอง b กำลังสองพจน์ที่สามเป็น a กำลังสาม b พจน์ที่สี่เป็น a กำลังสี่และพจน์ที่ห้าคือ a กำลังห้าส่วน b ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์ก็จะหารกันแล้วหาค่าไม่ได้นั่นเองนะครับ พิจารณาอัตราส่วนร่วมของลำดับดังนี้นะครับก็ทำเหมือนเดิมก็คือคู่แรกก็จะเป็น เอ สอง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง นะครับ เอ สอง ก็คือ a กำลังสอง b กำลังสอง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง ก็คือ ab กำลังสามนะครับ ก็ตัดทอนกันธรรมดานะครับด้านบนมี a สองตัวด้านล่างมีหนึ่งตัวก็ตัดทอนแล้วเหลือด้านบนนะครับ b กำลังสองก็คือ b คูณกันสองตัวนะครับ b กำลังสาม b คูณกันสามตัวตัดทอนก็เหลือเป็นตัวส่วนนะครับ นี่คือคู่แรกครับต่อไปพิจารณาคู่ที่สองครับก็จะเป็น เอ สาม ส่วนด้วย เอ สอง เอ สาม ก็คือ a กำลังสาม b เอ สอง ก็คือ a กำลังสอง b กำลังสอง ตัดทอนครับ คู่แรกครับ a ก็จะเหลือ a อยู่เป็นตัวเศษเหลือหนึ่งตัวอันนี้ตัดทอนก็เหลือตัวส่วนหนึ่งตัวนะครับ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ยังเท่ากันอยู่นะครับก็เช็คคู่ต่อไปครับ เป็น เอ สี่ ส่วนด้วย เอ สาม นะครับ เอ สี่ นะครับก็คือ a ยกกำลังสี่ ส่วนด้วย เอ สาม ก็คือ a กำลัง สาม บี ก็เท่ากับนะครับ ก็ตัดทอนนะครับ ก็จะเหลือ a ส่วนด้วย b ก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ ก็เช็คคู่ต่อไปครับ ก็จะเป็น เอ ห้า ส่วนด้วย เอ สี่ นะครับ เอ ห้า ก็คือ a กำลังห้านะครับ ส่วน b แล้วก็ส่วนด้วย a กำลังสี่นะครับ ตัวเศษเป็น a กำลังห้านะครับ ตัดทอนกับ a กำลังสี่ก็เหลือ a นะครับ ส่วน b ไม่มีตัวตัดทอนแล้วก็เป็นเหลือ a ส่วน b นั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าเท่ากันหมดเลยนะครับ จะเห็นว่าลำดับนี้มีอัตราส่วนร่วมเท่ากับ a ส่วน b นะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อมีอัตราส่วนร่วมนะครับ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองครับ พิจารณาจากแผนภาพนะครับ เราก็จะเห็นว่าอัตราส่วนร่วมนะครับนี่เท่ากันนี้เขาเรียกว่าอัตราส่วนร่วมนะครับ ก็คือตัวที่นำไปคูณจากพจน์ก่อนหน้าแล้วได้พจน์ถัดไปนั่นเองครับสำหรับการพิจารณาลำดับว่าเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะครับ ก็คือการพิจารณาว่าลำดับนั้นน่ะมันมีอัตราส่วนร่วมหรือไม่นะครับ ถ้ามีอัตราส่วนร่วม เราก็สรุปไปเลยว่าลำดับนั้นเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ แต่ถ้าลำดับที่เราพิจารณานะครับ ไม่มีอัตราส่วนร่วมนะครับ ก็คือลำดับนั้นก็ไม่เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกทักษะที่ห้านะครับ เป็นการพิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้เนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็ให้นักเรียนฝึกโดยการอาจจะสร้างแผนภาพมาเลยก็ได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ